น แม่
ใกล้จะล้ม
แม่
ใกล้จะล้มหรือยัง
ทำไมมันใหญ่เกินไป มันใหญ่เกินไป
อ้าวมันต้นใหญ่เหรอ
ก็มาปลาไง
ว้ายไม่ไปตรงนั้นนี่มันมีขยะสีแดงนะขยะติดเชื้อมาเร็ว
นี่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 
ไม่ไม่ไม่
เอาไปได้
ไม่
ต้นมะพร้าว
ต้นมะพร้าวใช่ อันนี้เขาเรียกต้น ต้นสะเดา
ไม่ได้ต้นไม้นะมันต้นตาเตา
ใช่ต้นสะเดาเหมือนณดลพูด
มันไม่ได้ต้นไม้ ต้นตาเตาต้นมะพร้าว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 
ใช่ต้นมะพร้าว
เห็ด เห็ดปะปะปะเห็ด
เห็ดเหรอไหน
เห็ดเห็ด
อ๋อเห็ดมันล้ม
มันล้ม แต่มัน
ครับ
ป้อนใหญ่ว่า
เอ้าณเดชน์ณเดชน์กอดมันดูซิต้นไม้นี่ กอด โอ้ กอดสองคนเลยดนก็กอดด้วย
หัว
กอดดูสินั่นณดลกอดแล้วนั่น
อันนี้มันยื่น
กอดมันแน่นๆ
อันนี้มันยื่นหมดแต่มันไปว่ายน้ำติดตัว
เป็นยังไงดน
อืมไปว่ายน้ำ ต้นไม้อาบน้ำ
ต้นไม้อาบน้ำมันไม่อาบน้ำหรอก
มันไม่อาบน้ำ
เวลาฝนตกฝนก็จะไหลลงมากับต้นไม้นี่ เห็นไหมนี่ไหลลงมากับเปลือกของมันนี่ ตัวนั้นเขาเรียกกิ่งไม้ข้างบนนะอ่ะ กิ่งดำๆ
เป็นตำตำ
กิ่งไม้ อันนี้เขาเรียกเขาเรียกอะไรนี่ นี่เขาเรียกอะไร
เท้า
ไม่ใช่เท้า รากต้นไม้
นี่นี่นี่เท้า
อันนี้นะเท้าณเดชน์แต่อันนี้นะต้นไม้เขาเรียกรากต้นไม้ไม่ใช่เท้ามัน
นี่ไปเจอมันนะเท้า
ใช่
ต้นเยี่ยนดิน
รากต้นไม้
หญ้าต้นไม้ ไม่ได้ตามมัน จืดต้นไม้ไง
ครับ